ลูกกู
ซอยเขาหยังเลยมันย้ายมีเนี่ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
กวาดเอาเลยกวาดหอบไปกวาดหอบไปนับ ใส่กองไว้ลูกกองไว้ไหนได้นับเออกองไว้เลย
กระโปรงลุกไปลูก
ว่าอยู่พุ่นกับมี
กระโปรงไว้เออมามานับเคียงกันมาน่ะ
เอาบักนั่นจะฮือกระโปรง
อ่านับเคียงกันนับเคียงกัน นับได้ได้
กวาดเนาะกวาดใต้กระโปรงมันก็ไปพูดเอาเนี่ย
นับเป็นสีเป็นสีกองไว้สีเป็นสีไว้ลูก
เอานับแม่
เอาไปเอาไป
ลงมาได้ยัง
ได้กินแล้วหรอป้าขวด
ผิวก็ได้กล่องง่ายแท้ ผิวก็ได้หลายแท้
เข้ามา
มันมือใหญ่
หลายคนละเออ
ได้หลาย
ได้หลาย
เอากระโปรงไป
นับไปมันไม่ยัง ได้นับดู
เอา
นับสิเป็นสีบาทสีบาทกองไว้เป็นสีเป็นสีเป็นสี
ว่าเป็นไหนมาคะแป้ง
เป็นก้อนหนานะเดียว
ที่ร้านนะคะแป้งคนมา เนี่ย ไม่มาแล้วลูกเร็ว ได้ลูกแล้วมีลูกแล้วแต่ไม่ไหม
ไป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 ลูกเด้อไปลูกเด้อไปไปไป
โอ้ยหลายกระโปรงนี่แม่จุ้งขาน้ำพริก
ไหนเรายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ได้ได้หลายล่ะ
แกนแกน
เออเอาไว้ใต้กระโปรง
เท่าไหร่ นับดูน่ะ
จะว่ายิ้มอะไรนะได้บ่อยได้หลายบ่
สวยจะสาวก็ได้ดอก เออ มีการโกงเนาะ
ไม่การโกง บ่ได้โกงเด้อ
เท่าไหร่ลูก
เดี๋ยวอ่ะ เก้าสิบ
แปดสิบแปด
สิบแปด
ว่า
นี่ถือตำราว่าผู้หญิงเป็นผู้เก็บเงิน เพราะว่าให้ได้หลายกว่าผู้ชายผู้ชายเป็นผู้หาผู้หญิงเป็นผู้เก็บ นี่คือถูกต้องบาทนี่เอาหมอนลงมาลูกหมอนลงมาตรงไหน
ผู้หญิงเก็บเงินผู้ชายหามันได้เอาเลย
กวาดต้องเขาเงินส่วนนี้ไว้หัวบอลสามเทียเอาสามคืนไม่ค่อยใส่เอาเอาหมอนใส่หมอนมาลงมาวางนี่
ก็มาเอาสามคืน
เออหมอนมา เอาไว้หัวบอลสามสามคืนค่อยใส่ ไว้จะเฮ็ดขวนถุง
สิบบาทสิบบาทเข้าหา
น้องบอยคือบ่เบิดได้อ
ไม่ดอกไหลออกดอกออกผล
เออ
ได้หลายได้ล้นได้เหลือ
กราบเดียว
หอมแก้มมันไปเดิน
เดี๋ยวเอานอนกราบสามเที่ยแล้วก็นอนลูก
แกน
กราบสามเที่ยแล้วก็นอน
แกน ไม่เอา
แม่สิเปื่อย
เสียใจ
เฮ้ย
เอาหันหน้านอนผู้ชายกอดผู้หญิงผู้หญิงกอดผู้ชายนอนหันหน้ากัน
เจน โอเจน
เออ
แมวของแมวโอเจน
อ้าว
เออเอามือไกลกัน
นอนเออมือใกล้กันมาเนี่ยหอมกันพร้อม
มึงก็ไปท้ายเอาน้องท้ายเขาอยู่หอมกันอยู่ปุ่นมึง
หอมกัน หอมกัน
ไปท้ายเอาน้อง
หอมหอมได้ไหมล่ะคิ้วหอมได้ไหม
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอเลยเด้อ
เอ้ชัยโยชัยโยชัยโย
เอามานี่น้องออยหอมมันน่ะอ่ะน้องออยหอม
อย่า
เอาท้ายเดี๋ยวให้มันท้ายกันบ่บ่ยอมแม่เฒ่าบ่ยอมเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปประกาศนอนน้ำ
เดี๋ยวเขาหอมแก้มกันลูก
หอมหอม
น้องออยหอมเออนั่นน่ะที่เนี่ยมาทันได้ซ้ำ
ได้เลย
เว้ยน้อง
เอาไหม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 
ได้แล้วนะดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
กลับ
ออกมา
เอาไว้ไม่เอาไปนอนท้ายได้ไหมเนี่ยเขากล้องเงาใส่เลย
คิดได้ยังไง
เอาแกนอนเลยแกไป แอบเบื้องหน้าตามันจะเป็นผู้ให้เอาหนึ่งหนึ่งสอง